มันแต่งยากครับอุ้ยทำไมหน้าผมมันแปลกๆวะ ทำไมหน้าผมมันแปลกๆวะรู้สึก ไม่ชินเลยอะมันยังไงวะเนี่ยกดใช้งานอุ้ยร้อยล้านเลยเหรออุ้ยไม้ ขออนุญาตลองนะ นี่อะไรอะกล่องซ่อม เพน เกาะ ขอลองสคริปต์หน่อย เขาอยู่ที่ไหนกันครับพี่แชทเขาอยู่ที่ไหนกัน หารถยังไงอะเอารถยังไงอะ อันนี้อะไรอะ คืออะไรเมื่อกี้ บัตรรีสกินอันนี้กล่องซ่อม แล้วรถอยู่ไหนอะ อ๋อนี่รถ ไหนขอลองหน่อย มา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  ใช้มือถือได้ใช่ไหมได้ได้นะ อุ้ย ขอดูหน่อย หอนาฬิกาเดิมหรือหอนาฬิกาใหม่เนี่ยผมอยากเห็นนะตอนนี้ ถ้าหอนาฬิกาเดิมนี่ มันก็จะแปลกๆนิดนึงนะครับ แต่ผมว่าอันใหม่ผมว่าอันใหม่ชัวร์ เฮ้ยเยส นี่มันอันเดิมนี่หว่า อุ้ยคน test สคริปต์เต็มเลย อุ้ยคน test สคริปต์เต็มเลย อุ้ย สวัสดีครับคนเร็วมาแล้ว สวัสดีครับคนเร็วมาแล้ว เดี๋ยวขอ test สคริปต์ทวิตแป๊บนึงนะครับ ว่าสคริปต์ทวิตเป็นยังไง
อุ้ยสมชายสวัสดี
อุ้ยสวัสดีสมหญิง
อุ้ย
อุ้ยสมหญิงเราโดนยิง
อุ้ยอุ้ย อุ้ย จากไหนอ่ะ
สมหญิงเราโดนใครไม่รู้ยิงมันเลื้อนอ่ะ
เราก็ไม่เห็นเหมือนกันอุ้ย
จริงเราก็โดนยิงเหมือนกัน
เราก็โดน ใช่
มันยิงเราทำไมไม่รู้สมหญิง
ถูก
สมหญิงถ่ายรูปลงทวิตกับเราไหม
ได้
สมหญิงลงมาเลย เดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บ
ได้เลย
มันเปิดกล้องยังไงอะสมหญิง
เข้าทวิตหรือเปล่าเมื่อกี้เราถ่ายแล้วอุ้ย เราจะโดนยิงตายก่อนที่จะถ่ายรูปลงทวิตไหมเนี่ย
สมหญิงมาสมหญิงหันหน้ามา
อ่ะทางไหน
หาข้างหลังข้างหลังเราข้างหลังเราสมหญิงหันหน้ามาข้างหลังเรา อ่ายืนนิ่งๆเลย
ข้างหลัง โอเค
อ้าวสมหญิง ทำไมมันไม่อัปเดตในทวิต
เหมือนกันเราก็จะโพสต์กับเนี่ยหอนาฬิกาแต่ว่ามันบอกรหัสไม่ถูก
นี่ไงมันขึ้นในทวิตแล้วแต่ทำไมมันไม่แจ้งเตือน
ไหนเราขอดู
เดี๋ยวแป๊บนึงนะสมหญิงเดี๋ยวขอลอง test สคริปต์หน่อย
ได้ เป็นไงบ้าง
ได้อยู่สมหญิงได้อยู่ เดี๋ยวขอลอง test สคริปต์แบบ มีใครแบบเล่นอาวุธโหดๆป่ะขอลองหน่อยดิขอลองเชิงหน่อย สมหญิงเดี๋ยวเรามานะเราขอไป test อาวุธสคริปต์แป๊บ
ได้
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ
เอาเสียงตัดอะครับน้องใครอะใช่ เอ้ยป้าไม่ล็อก อุ้ย
โอ้ยยังโหด อะไรนี่
ฮัลโหลเจนายชุบหน่อยดิน้อง <laughs> เจนายช่วยดิ เฮ้ยแต่ตอนตายกดอุ้มได้ต้องแก้นะแอดมิน จี เอ็ม ต้องแก้นะ ตอนตายมันกดกดอุ้มได้อะ มันมันต้องต้องต้องแก้ต้องแก้เดี๋ยวเดี๋ยวขอลองสคริปต์หน่อย เจนายอย่าไม่น้องมานี่หน่อย
ครับพี่อยู่เนี่ยครับ
เดี๋ยวขอลองเดี๋ยวขอลองสคริปต์หน่อยมานี่หน่อยมา เดี๋ยวไปลองที่อื่นกันไหมคนเต็มเลยว่ะ
เออลามลามชุบได้พี่
แต่ตอนตายทำไมเมาส์มันเลื่อนเมาส์มันเลื่อนไวกว่าปกติอะ แต่ตอนตายมันมีเอฟเฟกต์อะไรอะทำไมมัน lag ตรงนี้คนมันเยอะวะ จะนำมานี่มา เออตอนเกิดมันก็ลื่นนะ
ที่โรง อ๋อ
แต่มันก็ลื่นอยู่นะ เอฟเฟกต์ตอนตายมันหน่วงๆป่ะน้องรู้สึกเหมือนกันปะ
ใช่ใช่มันดู
เออใช่ปะ
ไม่รู้อะ
มานี่มามานี่มา อ่ะลองเล่นดูหน่อย
มันเป็นเพราะหน่วงวะตอนนั้น
น่าจะ
ความรู้สึกอะ
จะขอดูหน่อยไหมมันไม้ไม้มันหนักไหมอยากอยากดู อยากลองสกิปไม้ จะนำมานี่หน่อย
เวลาปั๊มยาคลิกขวาไม่ได้ละ
ขอดูหน่อยว่ามันหนักไหม
พี่อุ้มหน่อยอุ้มหน่อย
ไว้ได้อยู่ ถ้าทำท่านี้ได้ก็เล่นง่ายอยู่ เนี่ยได้อยู่
บางทีมกดไม่ติดอ่ะพี่
ป้า เหรอครับป้าได้ยินไหม
เอาไว้น้องไว้น้องชาย
โอเคผมได้แล้วผมได้ผมหาคนเพื่อนเจอแล้ว
โอเค
เรื่องหาใครไม่เจอเลยครับ
เอ้ยแต่ทำไมบางจังหวะมันคลิกขวาไม่ล็อกคนวะเป็นเพราะอะไรวะ
อ่าใช่ครับแล้วก็แทงแทงไม่ค่อยอีโมแทงไม่ค่อยลำเหมือนกัน
เหมือนจะใช่ใช่ใช่ปั๊มยาบางทีปั๊มยากดคลิกขวาไม่ได้
ตีตีไม่ค่อยออกเลยเวลากดเกาะ
ใช่แทงไม่ค่อยลำด้วยแทงไม่ค่อยอีโม
ใช่เหรอ
กดเกาะกดเกาะตีไม่ได้
มันเออมันจะมีบางจังหวะที่คลิกขวาไม่ติดใช่ไหม
ใช่ใช่
เป็นเพราะอะไรอ่ะติดลำเหรอวะไม่น่าใช่ปะ
เป็นเพราะปั๊มยาด้วยคลิกขวาไม่ได้
เออ เออพอพอพอยาติดมือแล้วมันคลิกขวาไม่ได้ปะ
ใช่พี่ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่เกาะด้วยพี่เกาะด้วย เกาะไปแล้ว
เออกูเออกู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 
พี่ชายครับ คนไหนครับพี่ชายพี่ชายคนไหนครับ
ไป
เรามา test สคริปต์กันหน่อยดีกว่าพี่ชาย
ทำไมวะ ได้มามามา
เดี๋ยวเขาเทสคลิปก่อนไหม
มามาพี่ชายมา
ตัวขาวเป็นไงลองตีเป็นไงบ้าง
สคริปต์เหรอครับพี่มัน มันเล่นได้ครับพี่แต่ว่ามันต้องเออตายอีกแล้วจะให้พูดหรือจะให้เล่นครับงงจัดเลยโอ้โหปวดหัวจัดเลย
ทำไมอ่ะ
ปวดงงจัดเลย
น่าเหลือแค่ปรับไปฮะใช้ของใช้ยาพร้อมกันได้หมดอะฮะ ตอนชุบอยู่อะ
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลครับพี่ชายมันมันต้องแก้ตรงนี้ครับเวลาเรากดปั๊มยาแล้วถ้าถ้ามันลุกขึ้นมาแล้วยาติดมือคลิกมันคลิกขวาไม่ไม่ได้ครับพี่
เออไหนก็บอกเขาดิไปบอกเขาดิไปบอกเขาดิ
ใช่ต้องแก้ ได้ครับ แล้วแล้วก็มันจะมีอีกเรื่องหนึ่ง
ไปบอกเขาเลยน้อง
เฮ้ยเดี๋ยวช่วยกัน
ไปไป
ticket เอ้ยมัน ticket ไปบอกมันจะมีห้อง
ห้อง report ปะ
โอเคใช่ใช่ครับได้เฮ้ยเดี๋ยวใครเจอปัญหาอะไรช่วยช่วย
เราชุบไม่ได้
report นะ
เวลาแก้สองวันสิบแปดถึงยี่สิบ
สองวัน
โอ้ยทำทันปะวะ
ได้อยู่นะพี่ได้อยู่นะ สรุปแล้วก็คือถ้าสมมติว่า
แต่แล้วการตีอะ
การตีเหรอครับพี่ การ
นี่ไหม
การตี
ขี้หลังขี้เหลืองอะไรไหม
การตีก็
ลองดูดิ
ที่เล่นมายังยังปกติยังปกติอยู่ครับพี่ตอนนี้ยังไม่มีปัญหาอะไรแค่เรื่องอย่างเดียวก็คือปั๊มยาครับพี่ พอมียาติดมือแล้ว แล้วมันคลิกขวาไม่ได้ครับพี่เรื่องเดียว
ใช่ครับลำไม่ค่อยติด
เนี่ยเนี่ยเนี่ย พอยาติดมือแล้วคลิกขวาไม่ได้เอ้ยแล้วมีเรื่องอันนี้ด้วยใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะปากฉลามใช่ไหม
อุ้มตอนตายปะอุ้มตอนตายอุ้มตอนตาย
ปากหลามนะไม่ค่อยติดแล้วพี่
ปากปากฉลามอีโมไม่ค่อยติดใช่ไหมเดี๋ยวขอลองหน่อย
จะจับ
เนี่ยก็ติดนะ
กลางอ่ะ บางทีพี่
มัน
เนี่ยก็ติดนะ
เวลา
สัวป่ะครับ เอ้ย ตายอีกทีเนี่ย นั่นไงตายตายอีกรอบ เป่ง อืม
ตลาดไม่แค่ปัญหาพวกยาอะไร เฮ้ยคนนี้เขาเป็นไรเนี่ยน้องใจเย็นนี่น้องชาย
ยิงไม่พักเลยเว้ยยิงไม่พักเลยเว้ย
ผมไม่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 มอง
ไหนขอลองอีโมหน่อยเออก็อีโมได้นะเนาะ อีโมได้อยู่นะ
ติดแบบ
นี่มันปกตินะ
อ๋อรู้ละว่าทำไมมันอีโมไม่ได้รู้ละรู้ละ รู้ละทำไมมันอีโมไม่ได้
เดี๋ยวชุบก่อนครับเฮีย
มันคือเรื่องเดียวกันไงก็คือจังหวะที่เราปั๊มยาบั๊กอะครับ มันมัน มันไม่ได้ ผมรู้แล้วพี่ว่าทำไมมันอีโมกันไม่ได้เพราะว่ามันพอมันปั๊มยาบั๊กแล้วยาติดมืออะมันมันเลยไม่ให้กดคลิกขวาพี่มันเลยอีโมกันไม่ได้
อ่าใช่ครับใช่แล้วมันก็เลยในนี่
เออมันมันก็ต้องต้อง
ใช่ครับใช่ครับ
ticket ไปอะเรื่องเดียวใช่ปะ ก็คือถ้าถ้าเขาแก้เรื่องยาไม่ติดมือแล้วสามารถยังสามารถทำอะไรปกติได้ก็ก็มีปัญหาเลยนี่
ใช่ให้มันคลิกขวา
ใช่เหมือน
เรื่องยา
ได้เวลาปั๊มยา
จังว่าเหมือนจังว่าเหมือนจังว่าปั๊มยาแล้วมันไม่อนิเมะให้อะครับแบบมันไหลใช่
ใช่ นะ
พีเอลขึ้นปะพีเอลด้วยใช่ไหม
พี่เอานะครับเดี๋ยวเช็คแป๊บ
ผู้หญิงไปไหนหมดครับผู้หญิงไปไหนหมดครับ
แป๊บนึงครับ
พี แอล โอ้ยเอ้ย พี แอล พี แอล หก พี แอล เจ็ด พี แอล เยอะเยอะอยู่ครับพี่
ทำไมไม่มีผู้หญิงเลยครับทำไมไม่มีผู้หญิงเลยครับ
เยอะเหรอพี่ทำไมผมดูลื่นจัด
แป๊บนึงครับเฮียแป๊บนึงครับเดี๋ยวเฮีย
โหแต่
โอ้โหประเทศโคตรลื่นโคตรลั่นโคตรกระตุกอ่ะโอ้โห
เออผมว่ามันลื่นอยู่นะ
ประเด็นคุณลื่นคนนั้นคนในตกคืออะไรวะ งงจัด ticket เลยครับใครเจอปัญหาอะไร ticket เลยครับน้องชายไม่ต้องพูดกันตรงนี้นะครับน้องเอาเลยน้อง
ฮัลโหลครับเฮียลองสไลด์แล้วลำได้ไหมครับเฮีย
ticket เลย
ไปบอกกันเลยครับไปบอกกันเลยครับไปบอกกันเลยครับปัญหาร้อยแปดพันเก้าเอาไปบอกให้หมดเลยครับ
ทำไมไม่มีผู้หญิงเลยครับ
ฮัลโหลครับเฮียลอง
มันไม่ไม่มีผู้หญิง
เออโรงเรียนชายล้วนหรือเปล่าครับเนี่ย
สไลด์แล้วลำได้ไหมครับเฮีย
เดี๋ยวก็มาครับเดี๋ยวสาวก็มาครับไม่ต้องรีบ
จะจะจะ
จริงครับจริงครับสาวไปไหนครับ
รอเดี๋ยวสาวก็มาโหดู
สาวไม่ค่อย test เหรอครับสาวเขาไม่ค่อย
สไลด์ลำติด
test เหรอครับที่นี่
ดูแฟชั่นสิครับโหแฟชั่นแฟชั่นตึมอะครับเดี๋ยวสาวก็มาครับรอแป๊บนึง ขอเวลาหน่อยขอเวลาหน่อย
โอ้โหประเทศลื่นจัดอ่ะโอ้โหตีตัวเป็นหัวตีหัวเป็นตัวเฮ้ย
<laughs> ขนาดมันปั๊มยาแล้วมันติดมือเว้ย เนี่ย เนี่ย เนี่ย
ไม่ได้ลื่นจริงนะพี่
<laughs> อะไรของมันวะ
ครับ
เอ้ยเดี๋ยวไปดูระบบอันนี้ดีกว่าไปไหนละเซนนักรบ ดูระบบเมืองดีกว่าโอ้ตายตาย ตายได้ไงอ่ะ
เขาไปเป็นแพทย์สนาม
เฮียเพิ่งเฮีย
ใช่ครับยี่สิบเปิดครับเปิดวันนี้ยี่สิบ เจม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 ครับเชียร์หน่อยเจม
มันเหลือนจังว่ามันรู้ความไหมนี่เป็นนึงเฮียเพื่อน
ผมไม่เอาสักบาทเลยเว้ย โอ้ย โอ้ย เจมครับเจมไปไหนครับเจมเจมเชียร์หน่อยครับเจมออหน่อยครับออหน่อย จี เอ็ม ครับออนหน่อยครับ จี เอ็ม
เดี๋ยวเฮียจะชุบพวกเองเอง
โอ้ตัวค้างครับตัวค้างฮัลโหลด่วนเลย
เหรอ
ได้เรียบร้อยครับ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้สาวเมื่อกี้สาวไปไหนแล้ววะ สาวเมื่อกี้ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยสาวเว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 ้ย
ดู พี แอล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  เยอะใช่ต้องแก้ พี แอล พี แอล เยอะ ใช่ปะ พี แอล เยอะใช่ปะต้องแก้ พี แอล เนาะ พี แอล พี แอล สิบอะ
มันก็ดูลื่นอยู่นะพี่พี่พี่
พี แอลสิบแต่ว่ามันเล่นลื่นนะแต่แค่ดู พี แอล เยอะ
ใช่พี่ใช่
แต่ลื่นอยู่ อยากไปดูระบบในเมืองว่ะเป็นไงวะ เขาเขาแก้ระบบเมืองยังวะ
เอาผมสิบสอง แต่ก็ไม่แต่ก็ไม่หน่วงเลยปกติ
ไปลองลองไปร้านแต่งตัวกันมีรถไหมมีรถกันไหม มันมีที่พาวรถไหม ไปร้านแต่งตัวคือรถคือรถมีรถกันไหม
มันไม่มีที่พารถหรอครับ
มีแค่รถสอง
มันหาที่พารถไม่ได้ อันสีส้มๆมี
เอาดูหน่อย ยู ไอ แต่งตัวเป็นแบบไหน เออยังไม่ได้เหรอ ได้ปะกดดีได้ไหม
มันจะไม่ให้เปิดยังไม่ให้แต่งครับ
ยังใช่ไหมโอเค แสดงว่าเขาให้มา test สคริปต์เฉย สคริปต์ก็โอเคนั่นแหละปกติ แค่แก้อย่างเดียวก็คือ เอ อี ดี เอาอย่าอย่าให้ยาติดมือถ้ายาไม่ติดมือก็เล่นได้เลย ปกติเลย ไปเอง เอ้ยน้องเคยได้ยินไหม ถ้า ถ้าห้ามไม่ได้ก็เข้าร่วมเลยน้อง เอาเลยน้องชายห้ามไม่ได้ก็เข้าร่วมไปเลย เออว่ะรถในร้านค้าใช่แต่ไปดูรถในร้านค้าแป๊บ ลืมเลย